ทำไมชอบลืมปรับอย่างว่ามีชีวิตเนี่ย ตาดำ
ลบ
ตาดำ ตารับตาราตารา
เพราะว่าคนดูจะเบื่อเราอะ
ผมว่างั้นนะ โอเคครับ มา
แต่ได้ร้องเลย
อ้าวจะร้องเฉยเลย
โอ้ย
ช่วงนี้มาต่อกันเลยนะฮะ โลกหิมะ
มันมีต้นไม้
โลกหิมะไม่ดีเลยโลกหิมะไปหาต้นไม้แล้วก็มาสร้างบ้านดีกว่า
ถั่วต้ม
แต่ดำ วิ่งช้าจังวะ
คุณร้องไง ปรับให้วิ่ง
บนหิมะ
ปรับให้วิ่งเร็วกว่า
ปรับยังไงอะตอนนี้กูไม่ได้ใช้นี่
MCPE
ไม่ได้ใช้
MCPE
งั้นเดี๋ยวออกเข้าใหม่ก่อน
โอ้ของตกอะ
MCB มันโต ตรงนี้นะฮะผมจะมาตะลุยแมป
ตก
มินิ นะฮะแมปมินิ
เหมือนผมจะได้ยินแต่เสียงลมนะ
คงงั้นมั้ง
ผมก็มีเสียงลมนะ
ตาดำ ตาดำ ทำทำ ทำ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  ทำเถอะไอ้เท่ว่ะ ก่อไฟฟ้า ตาดำ อ้าววางไปทำไมวะ
กดผิด
เนี่ยมึงชอบเป็นอย่างนี้ทุกวันเลย จังนะครับเรามาทำคลิปกันต่อดีกว่าเรื่องของออโต้ไม่ต้องไปสนใจนะ
เดี๋ยวผมจะบอกให้เอาไหมล่ะ ทำไมโหดร้าย ฮัลโหล
ฮัลโหล
ทำไมคุณเงียบไป
ตอนนี้เดี๋ยวขอตัดคลิปเพียงเท่านี้แป๊บ โอเคนะครับตอนนี้มาคลิปช่วงหลังนะฮะมาต่อกันเลยดีกว่าครับ
ตะกี้เกิดอะไรผิดพลาดหน่อยนะมันก็ช่างมันนะ ผม
อย่าไปสนใจเลยฮะตอนนี้มาฆ่าไก่ทำเป็นอาหารเย็นกันเถอะครับ เสียงใครวะ เสียงใคร เสียงใคร
ไม่รู้ไม่ชี้
บอ
เสียงอะไรอ่ะ
ก็เมื่อกี้นะเสียงแม่มึงอะ
อ้าว
เสียงใครอะ
ก็เสียงเราเลย
อ้าวกูไม่ได้ยินนะ เอาละครับตอนนี้นะครับมาต่อกันดีกว่าครับออโต้ไม่ต้องไปสนใจมันครับ
ผมบอกซีดให้ไหม
มันจะเป็นบางครั้งนะที่เราจะได้เล่นด้วยกันแต่บางครั้งอาจจะได้ยินแค่เสียงคุณออโต้นะฮะแต่ว่าไม่ได้เล่นด้วยกันนะฮะเพราะบ้านอยู่ไกลกัน
มันเป็นปริศนา
ฮะ
มันเป็นปริศนา
ปริศนาบ้านพ่อมึง ตาดำ ตาดำ
เฮ้ยอะไรจะ
ตาดำ
ครับ
โอเคเดี๋ยวผมจะสร้างโต๊ะครับตรงนี้หนึ่งอันตรงนี้หนึ่งอันตรงนี้หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
เอาไหม
โอเคแล้วตอนนี้นะครับเรามาฆ่าไก่กินกันดีกว่าครับช่วงนี้จังหวะนี้ยาวไปครับ
คุณไม่ฟังผมเลย
ก็มึงกูพูดไม่ได้ยินไงเสียงอะไรพูดไม่รู้
ไม่ใช่ของผม เดี๋ยวผมจะบอกซีดให้ เอาไหม
เอา
เฮ้ย
ไม่ต้องหรอกซีดนี้แหละดีสุดแล้ว
มันเป็นซีดบ้านแม่มดแล้วก็มีหมู่บ้าน ABC อยู่ด้วย
โอ้โหผมรีบออกเลย ไหนครับไหนครับซีดอะไรครับ
ไม่บอกอ่ะก็คุณไม่ให้ผมบอก
โอเคงั้นผมเล่นต่อ
ผู้เล่นครับผู้เล่นครับ
แน่นี่แหละครับออโต้กระจายอ่อนอย่างที่อย่างนี้เลยนะฮะทุกคนมีอะไรต่อรองได้นะฮะไม่ต้องห่วง
ว่า
อ่ะอะไรนะ ซีดอะไร
S
S
U
U
E E R
T E R
แล้วก็ T I G
E I G ใช่ไหม
T I G
ไอ้ห่อ T I G
แค่นี้แหละ
ก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะถ้าเครื่องแหลกหรือเครื่องบั๊กประการใดก็ต้องขอโทษด้วยนะฮะ โทรศัพท์ผมมันไม่ดีฮะ
เพราะว่าโทรศัพท์มันกากครับ
ไหนบ้านพ่อมดพ่อมดอะไรเนี่ยฮะ
ก็อยู่ในป่าป่าเน่าวะล่ะ
เออเว้ยไอ้ที่แม่งคุ้นๆว่ะ
หันไปดูไปเรื่อยๆ
ไม่มีในแม่น้ำอ่ะ
เจอยัง
ไม่เจอแต่ว่าแมปมันคุ้นๆว่ะ
เธอ
แม่งแมปคุ้นๆถ้าจำไม่ผิดหมู่บ้าน NPC น่าจะอยู่แถวๆนี้นะ
มันมีแบบ
โอ้มันแมปใหญ่มากเลยเครื่องผมบั๊กฮะ
มันอยู่ในหินน่ะบ้าน
บ้านมันอยู่ในหินใช่แล้วแมปนี้เคยลงคลิปไปรอบหนึ่งแล้ว
ไม่เชื่อ ผมไม่เชื่อหรอก
แล้วบ้านทั้งหมดอยู่ไหนเนี่ย
พ่อมดหรือแม่มดถามจริง
เออช่างมันเถอะพ่อแม่ก็เรียกไปเถอะ
ผมไม่ช่างมันนะผมช่างเผือก
เออเดี๋ยว อยู่ไหนแล้วบ้านพ่อมดอ่ะ
คุณหลงเองอะผมมองไม่เห็นน่ะผมคุยกับคุณอย่างเดียวอะ ใครจะไปหมด
โอ้ ป่าเน่าป่าเน่ามันไม่มีน้ำเน่ามันมีน้ำดีน้ำเน่ายังไม่เห็นสักแอะ
ใครจะ มาฆ่าเด็กเว้ย
เฮ้ยเจอหมา
ไม่เคยเห็นเลยครับ
ไม่ตั้งแต่เข้าแมปก่อนๆมาไม่เคยเจอหมาอะไรเลยนะ มาน้อยจ้ะ มานี่สิจ๊ะฉันให้จ้ะ
ไม่เอา
ฉันให้ตัวหนึ่งจ้ะเอาอะไรล่ะจ๊ะ
ไม่เอา ฉันจะไม่เอา
อุ้ยขอโทษจ้ะที่รัก
หัวแหก
เยี่ยมเลยอีกตัวหนึ่งล่ะ
อาบาได้
เจ้าจงอยู่ในอำนาจของข้าไอหมาเน่า
อาบาได้เจ้า
สาชื่อเลย ต้องขอโทษนะฮะถ้าบ้าประการใดก็ต้องขอโทษด้วย
ขอโทษด้วยนั่นแหละคุณ sorry นะ
ลีซ่อ
It's sorry
แม่ เป็นอะไร ขอโทษนะครับถ้าคลิปนี้ใครไม่ชอบก็ ต้องขอโทษนะฮะโอ้เสียดายจุงเบย
มันไม่เพราะมันไม่สนุกเพราะปาล์มอะ
ไม่
ผมพูดเล่น
ก็ อย่างว่าวันนี้เล่นในเลดเพลงผมอาจจะบั๊กหลายอย่างอยู่นะ
เพราะว่าไม่รู้
โทรศัพท์ผมไม่ดีนะฮะเดี๋ยวผมจะออกไปแมปอื่นดีกว่าเนาะ แมปนี้มันทำให้บั๊กมากเลย เล่นต่อไม่ไหวแล้วล่ะฮะเดี๋ยวเขาจะหาว่าน่าเบื่อกัน ลบทิ้งแม่ง โอเคมาเล่นแมปผมต่อดีกว่านะฮะ
ไม่เล่น
ใช่ครับคลิปนี้ถ้าใครชอบใจกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ติดตามผมตลอดไปนะฮะ
แล้วคลิปใหม่ก็จะมาครับ
ครับถ้า กดไลค์กด Subscribe เป็นแรงบันดาลใจผมแล้วกันนะฮะ
ถ้าเกิดใครไม่ชอบก็อย่าบ่น
นะฮะก็ต้องไอ้นี่เลยนะฮะ เพราะว่าผมเป็นนักพากย์มือใหม่นะฮะ ก็ยังไม่รู้ว่าอะไรต่ออะไรมันอยู่ยังไงนะฮะ
มึงบอกตั้งแต่คลิปที่มึงทำ
ผมรู้มา ที่พี่เต้นะฮะพี่เต้ผมเห็นพี่เต้เขา ยังไงพากย์ เนาะแล้วผมก็ติด เขามานะเห็นพี่เต้เขาโอ้โหเขาเป็นคน
แต่ฟัง ผม
ดีนะฮะผมชอบพี่เต้มากเลยผมชอบดูพี่เต้ นะฮะ
ชอบดูผีญี่ปุ่นกับ
ลุงพีเหรอฮะเอาลุงพีก็ขำดีนะฮะ
มีภาคเสียงตลกมาภาคพันธมิตรไม่ใช่
โอ้ โอ้ย
หาภาคเพื่อนหมด
วู้ ตายห่า
เนี่ย
ไก่จ๋อ
ได้ยินไหมว่าเสียงใคร
ไก่ จ๋า
จะเอาไก่ ทันทีเหรอ
เธอรู้ไหมว่าเสียใคร
คุณจะเอาไก่ไปฆ่าใช่ไหม
เปล่าครับ
ทำไมอ่ะเอาทำอะไร
ไก่เจ๋อ
โอ้ย
ขอโทษนะผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษกับมันอย่างยิ่งเลยนะฮะอุดอุดไอหมูบ้า
ผมถามจริงอะคุณจะเอาไก่ไปทำอะไร
กินไงใครเอาไก่ไปฆ่าล่ะ
ผมจะฟ้องลุง เงียบแบบ
นะช่วงนี้นะฮะถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษด้วยนะฮะ ผมพากผิดผมพลาดไม่ดีปิดโทรศัพท์ไม่ต้องฟังผมเลยแล้วฮะไม่ต้องยุ่งกับผมนะฮะ
แล้วผมก็จะปิด
แต่คลิปนี้รับประกัน 100% ไม่มีคำหยาบนะฮะ
ใช่แล้ว ตดเหม็นเออ ไก่จ๋าได้ยินไหมว่าเธอที่บอก ตอนนี้ผมกำลังดูรูปอยู่ บางครับ
ครับ
ผมกำลังดูรูปอยู่ครับ รูปอะไรรู้ไหม
รูป
รูปอะไรรู้ไหม
แบบนี้ก็ใหญ่พอตัว
คุณไม่ตอบผมเลยครับ ตอบ ก็จะ ไก่เจ๊ได้ยินไหมเว้ยเสียงใคร
แบบนี้ผมชอบนะ
คุณตอบผมหรือยัง
แบบนี้ผมโคตรชอบเลยฮะโอ้โห
ตอนนี้ผมอยากพูดเด่นครับ คุณไม่ฟังผมเลย ไม่
ขอโทษนะครับถ้าออโต้บ้าก็ขอโทษด้วยเป็นอย่างยิ่ง นะฮะ
ผมทำแกล้งบ้าเพราะว่าให้มันบันเทิงหน่อยอ่ะ ความ
ก็ เขาทำมาแกล้งบ้าเพื่อให้ทุกคนขำนะฮะเพราะว่ากลัวคลิปนี้ เดี๋ยวเผื่อทุกคนอาจจะว่ายังไงอะ คลิปนี้ภาคไม่ดีแล้วยังน่าเบื่อไม่มีการแสดงไม่มีอะไร ก็เลยให้ออโต้เขาทำเสียงบ้าให้ฟังซะหน่อยนะฮะ <laughs> ขำจุงเบย
ใคร ไม่ เอาเลย คิดเรื่อง คิดอะไรไม่ออกแต่ นี่คุณทำอะไรเนี่ยกระชักกระชอกกระชักอะไร
ตัดหญ้ามั้ง
โทษครับ เป็น อมแน่ดูด อมแน่ดูด เอาไม่แย่ดูดเอา เหม็นจุ้งเบย เหม็นจุ้งเบย ปาล์มครับ
ครับผม
ผมแนะนำปาล์มผมแนะนำปาล์มผมแนะนำ